สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถ SUV ที่กำลังมาแรงในปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง Nissan X-Trail รุ่นใหม่ล่าสุดบอกเลยว่ารุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อคนรักการเดินทาง และต้องการความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Nissan X-Trail สองพันยี่สิบห้า มาในสไตล์ที่ดูแข็งแกร่งแต่ยังคงความโฉบเฉี่ยวทันสมัยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าทรง V-Motion เอกลักษณ์ของ Nissan ก็ดูโดดเด่นขึ้นอีกระดับ ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้รับกับเส้นสายด้านข้างตัวรถอย่างสวยงาม ช่วยให้รถดูมีมิติและทรงพลังมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วเพิ่มความสปอร์ตและบ่งบอกถึงความพรีเมียมในทุกมุมมอง ในด้านขุมพลัง Nissan X-Trail รุ่นใหม่นี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร สาม สูบพร้อมระบบไฮบริด e-POWER ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Nissan เครื่องยนต์จะทำหน้าที่ปั่นไฟเพื่อส่งพลังงานให้มอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้การขับขี่ลื่นไหล ประหยัดน้ำมัน และให้แรงบิดที่ตอบสนองทันใจเรียกได้ว่าให้ feel เหมือนขับรถไฟฟ้าเต็มตัว แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จไฟ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางและหรูหราเกินคาด วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มหนังอย่างดีรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด เจ็ด คนพื้นที่เบาะหลัง